จะพาไปดูการจัดการ ขจัดปัญหายาเสพติดกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
ครับผม
ล่าสุดเนี่ยตำรวจนะคะเป็นตำรวจน้ำไปจัดการยาเสพติดบนเรือสปีดโบ๊ทกันเลยนะคุณผู้ชมคะซึ่งตำรวจจากกองบังคับการตำรวจน้ำค่ะเข้าไปจับกุมนายสุนันท์อายุ
ครับ อ่า
33 ปีนะคะ
ครับ
ข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็เป็นจำพวกยาบ้าเมทแอมเฟตามีนนะคะ
ครับ
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ฮะ
จับกุมบนเรือสปีดโบ๊ทเลยนี่ลอยอยู่นะใช่
โอ้โห กลางน้ำเลยนะ กลางน้ำเลยนะฮะ
ตรงท่าเรือหาดนพรัตน์ธาราอ่าวนางกระบี่นะคะของกลางเนี่ยเป็นยาบ้า4
ฮะ
เม็ดค่ะ
โอ้โห
สืบเนื่องจากสถานีตำรวจน้ำกระบี่เนี่ยนำกำลังออกตรวจเขตพื้นที่รับผิดชอบท่าเรือนะคะ
ฮะ
กลุ่มเป้าหมายก็คือนี่แหละคนบนเรือจากการสืบสวนหาข่าวเจ้าหน้าที่ก็พบว่ามีการมั่วสุมเสพยาบ้าบนเรือสปีดโบ๊ท
โอ้โห
บริเวณท่าเรือหาดนพรัตน์ธารานี่แหละก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ฮะ ครับ
ก็เห็นเรือเป้าหมายแล้วแหละจอดรอรับนักท่องเที่ยวแบบเหมาลำนะคะก็จึงแสดงตัวว่านี่ตำรวจนะแล้วก็ขอขึ้นเรือไป
ฮะ ครับ
ก็ตรวจหลายอย่างเรือนี่เป็นเรือโดยถูกต้องไหมมีใบอนุญาตไหมมีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า
ฮะ อ่า ครับ
นายสุนันท์เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของนะแต่ว่าเป็นผู้ดูแล
ฮะ เออ
เป็นเด็กเรือก็บอกเอาผมเป็นคนดูแลนะครับ
ครับ ฮะ
แต่นายสุนันท์เนี่ยตอนเห็นตำรวจเนี่ย คือมันเลิกลัก
อ่า
มันเก็บอาการไม่อยู่
ครับ
มันเก็บอาการไม่อยู่
ฮะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอ๊ะ ตอนแรกจะมาตรวจเรือว่าเป็นเรือเถื่อนหรือเปล่า
ครับ
แต่ลักษณะอาการแบบนี้เนี่ยดูดีดๆนะ
อ่า
ขอค้นตัว เจอจ้านี่ค่ะซองเนี่ยค่ะ
โอ้โห
อยู่ในกระเป๋าสะพายนะคะแล้วก็เจอไป4
ครับ
เม็ดนะ
ครับ
สุนันท์ก็เลยรับสารภาพว่าเป็นของผมเองนะตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาให้รับทราบแล้วก็นำตัวส่งสภ.อ่าวนางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อ่า ครับ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่ท่านนายกได้ action เรื่อง ยาเสพติด
ค่ะ
ที่ท่านให้นโยบายมาเลยว่า3 เดือนหลังจากนี้ต้องขจัดยาเสพติดให้สิ้นซาก
ค่ะ
ไม่ใช่ที่จะมาระบาด ทั้งรายเล็กรายใหญ่ต้องกำจัดให้หมดนี่ท่านให้นโยบายมาพี่แอนแล้วตอนนี้ครับต้องบอกว่าทั้งทางบกและทางน้ำก็เตรียมปฏิบัติการกันอุ่นหนาฝาคั่งเลยจับได้ทุกวันจับได้หลายๆเคสนะฮะซึ่งเราต้องดูกันว่าหลังจากสิงหากันยาตุลายาเสพติดจะหมดไปจากบ้านเราหรือเปล่านะครับต้องรอดูกันนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ